อ่ะเพื่อนๆคลิปนี้มีคำถามใครตอบได้บอกผมหน่อยมันเป็นห่านอะไรอ่ะคราวนี้อันนี้เป็นฝาถังใหม่นะครับใส่ไปแล้วเป็นปกติดีอ่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนออกไปอ่าเอาฝานั้นใส่เข้าไปพอใส่ปั๊บ
อย่าพึ่ง ยังไม่มา
จริงเหรอ
จะเปิด
นี่ไงมาแล้ว
นี่ไงเฮ้ยดูดิเฮ้ย
อี
เอาฝาออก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 
ฝาใหม่ใส่ฝาใหม่ใส่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอฉีดก่อนขอฉีดก่อนฝาออกปั๊บอ่ะเอาฝาใหม่ใส่อ่าอีหยังวะไอ้เฮียแล้วฝานี้คืออะไรเนี่ยนี่คือมึงมีปั๊มน้ำในตัวเหรอมีปั๊มในตัวหรือไง
แรงเปล่า
ฝาใหม่น้ำ
มีแรงเปล่า
อ่ะขออีกรอบครับขอเปลี่ยนฝาอีกรอบครับใครมีความรู้เรื่องนี้ใครมีของหรืออะไรรบกวนเช็คให้หน่อยครับอาจจะต้องโทรตามหมอปลาหรือเปล่าเนี่ยพอเปลี่ยนฝาปั๊บเฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วยังไงวะเนี่ยเออเออฉีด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 
ไม่ ใช่
ฉีดให้ฉีดให้รู้ว่าไอ้สัตว์นี่น้ำมันเนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นว่ามันออกมาทางนี้ได้นะน้ำมันต่ำกว่าครับต่ำกว่าลือแล้วอ่ะเปลี่ยนฝาครับ
ไม่แต่ความสูงไม่เท่ากันนะ
ขอ อ่าขอฝาใหม่ครับขอฝาใหม่ฝาใหม่นะครับกูจะเล่นอย่างเงี้ยสามสี่รอบให้ลูกค้าดูชัดเจนนี่ครับฝาใหม่นะครับเราใช้ระยะเวลาเท่ากันนะครับนานๆอย่างเงี้ยครับมาไหมครับ
ลูกค้า
มาไหม
เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าพี่ครับต้มฝาถังผมนะครับ
อ่ะคราวนี้เปลี่ยนฝาถังเดี๋ยวซูมใกล้ๆกันตรงตรงก๊อกเลยอ่ะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนบิดปุ๊บมาแล้วครับเฮ้ยยังไงเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
หมดถัง
นี่ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนฝาถังไว้นี่ลูกค้าก็จะโกรธกูไหมเนี่ยเออเอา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 โอ้โหกูเละเละพื้นกูหมด
หมดถัง จอดจอดไว้คืนอ่ะ
เละพื้นกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
จอดไว้คืนอ่ะ
เออเอาเด้เอาเด้เอาเด้มึงยังไง
พี่ดูเดี๋ยวลูกค้าหาว่าเราเล่นกันตรงนี้ดูพื้นดูอก
ดูพื้นได้ครับดูพื้นได้ครับ
ดูอก
เลอะครับเลอะเต็มอกเออเอาเป็นว่าฝาถังใหม่ดีกว่าใส่ฝาถังใหม่ฝาถังใหม่
เต็มอก ลูกค้าต้มฝาถังผมครับแม่นะ
เอ อ
เฮ้ย
ปึ๊บนี่เป็นไงเออลืมบอกร้าน B_racing อยู่นนทบุรีซอยเรวดีหกสิบสามนะเออเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวมึงก็มาอ้างว่ามึงดูคลิปนี้แล้วไม่บอกว่ากูอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยครับฝาถังใหม่ไม่เป็นนะฝาถังเก่าไม่เป็นเอาเป็นว่าผมไม่มีคำตอบให้ลูกค้านะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นว่าลูกค้าซื้อฝาถังผมแล้วกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจบไป เท่านี้แหละครับเพื่อนๆนนทบุรีซอยเรวดีหกสิบสามฝากกันอีกครั้งหนึ่ง
หรือว่ามันต้องมันต้องเปลี่ยนทั้งคู่ ไอ้รถคันนี้ไม่ยอมเนาะ
นั่นน่ะเด็
<laughs> เนาะ
บ้าบอเอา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 ออกทีได้ขออีกทีได้ขออีกทีได้เผื่อหลายคนยังสงสัยอยู่
มันไม่ยอม อ่ะให้น้ำมันหมดถัง
เอามา
<laughs> อ่ะเงินก่อนละ
อ่านี่ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ่า
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอเค เอาเป็นว่าคราวนี้นะครับรู้กัน
มาแล้ว มาแล้วครับ
ว่าซื้อฝาถังใหม่ด้วยนะจ๊ะเปลี่ยนถังแล้ว โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ หายจบ ไม่มีเสียง
น้ำมันไม่รั่วเปลี่ยนฝาถังใหม่
แห้งกริบ เออ
<laughs> น้ำมันไม่ดันออก
ส่งงานให้ลูกค้าดูก่อนเดี๋ยวลูกค้าหาว่าโม้
แสดงว่า